สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาทำชูชีปลาทูนะคะ วิธีทำเอาไส้ออกนะคะไส้กับเหงือกนี่ค่ะ ล้วงอย่างนี้เลย แล้วก็เอาไส้ลงถังขยะ นี่ค่ะ ที่เขาทำปลาทูหน้างอคอหักก็จะประมาณนี้ เนี่ย ล้วงออกมาควักไส้ควักพุงออกมาเพราะว่าถ้าเราทอดกรอบๆเราจะทานทั้งหัวได้ ทีนี้ ทำเป็นตัวอย่างก่อนคลิปจะได้ไม่ยาว สมมติเราเจาะเรียบร้อยแล้วเนาะ เจาะเราเราไม่มีขี้ไม่มีอะไรแล้วเราก็มาบั้ง บั้งนะคะ บั้งเพื่อที่จะทอด ให้มันกรอบแต่ว่าเราอย่าไป บั้งให้ให้ขาดนะคะ คือ เนี่ยค่ะ บั้งเรียบร้อยแล้วนะคะล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็ เราตัดหางเลยเราไม่ต้องใส่แล้วก็โรยเกลือ กลับไปกลับมา ทำให้เข้ากันเพราะว่าอะไรเกลือ เกลือมันจะทำให้ เข้าเนื้อได้ไว แล้วก็ตั้งกระทะทอด ตั้งกระทะทอดนะคะ นี่น้ำมันนะคะตั้งให้เดือดรอทอดอันนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มรอน้ำราดเนาะไม่ใช่น้ำจิ้ม
เอ็นมือ แหว่งเงี้ยเลย
อันหนึ่งสองสามน้ำมันนะคะเราตั้งให้เดือดตั้งรอรอสักครู่อันนี้ก็คือ น้ำที่เราจะทำน้ำจิ้มราดเราก็ ใส่ ผงนัวหนึ่ง น้ำตาลเพิ่มความหวานมันจะเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็พริกเราจะใช้พริก คั่วก็ได้หรือพริกป่นก็ได้นะคะ เนี่ยใส่นิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากัน รอให้ละลายเข้ากัน เราค่อย ใส่หอมกับตะไคร้นะคะ ตอนนี้เราก็มาทดลอง ทอดปลาก่อน ทอดปลา ค่อยๆวางนะคะ เพราะน้ำมันที่นี่ เต้นระบำลำซ้อน ทอดได้ทีละสามตัว รอให้ปลาทูสุกก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ รอให้สุกก่อนพอแห้งพอใกล้จะสุกเราก็เช็คดูนี่นะคะกลับ ทอดให้กรอบๆค่ะ มันจะได้กินได้ทั้งหัวทั้งกระดูก เสร็จแล้วนะจ๊ะ ทอดให้ครบทั้งหกตัว เพราะเรามีหกตัว เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่หอม ใส่หอมแล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เราก็ใส่หอมแดงเข้าไป แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ซอย แล้วก็เคี่ยวให้สุก เคี่ยวเข้าไปเพราะว่าได้การละ ครบหกตัวแล้วนะคะ ก็เอามาเรียงให้มันสวยงามนะคะ พักสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อย สามตัว เต็มถาดพอดี เดี๋ยวพับตรงนี้ไว้นะคะ ทีนี้ปิด วางไว้ตรงนี้นะคะ น้ำจิ้ม ซี ซีเข้าไปข้างใน นี่ค่ะ หอมฉุยเลยราดนะคะ ราดไปในตัวปลา น้ำจิ้มนี้เราก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเหนียวได้หมดค่ะ เน้นๆ เสร็จ โรยด้วยขึ้นช่ายนะคะ เรียบร้อยค่ะ ชูชีปลาทะเลปลาทู